อ่ะมารีวิวครับ Forza 350เต็มระบบจบไปแล้ว มาเลยครับด่วนๆเลย อย่างแรกให้ดูชิวหน้านะฮะชิวหน้านี้นะ นี่นะครับชิวหน้าสวยๆเลยนะครับ แล้วก็มาโหลดหน้าตัวนี้โหลดหน้าประมาณ 1.5 นะครับ แล้วก็เซ็ตน้ำมันใหม่เนี่ยเป็นเบอร์ 15 จากเดิมเบอร์ 10 เป็นเบอร์ 15 น้ำมันเดิมประมาณ 120 กว่านี่ผมใส่ไปเพิ่มจากเดิมประมาณ 20 ซีซีเพื่อให้มันหนึบขึ้น แล้วก็น้ำมันความหนึบเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ มาฝั่งนี้นะฮะเนี่ยนิ้วเบรกครับ นิ้วเบรกตัวนี้นะยี่ห้อตัวนี้นะครับ ด้านขวาก็มีนะ ด้านขวาก็เป็นแบบทั่วไป ปรับระดับได้ 6 ระดับนะ แล้วก็นี่ปรับหักงอได้ แต่ฝั่งนี้มาดูก่อนครับ ปกติ Forza จะไม่มี option ตัวนี้นะฮะ แต่ว่านิ้วเบรกตัวนี้จะมี option เบรกมือให้นะฮะ นี่นะครับ การทำงานอย่างนี้นะ ถึงเวลาก็กำออกเนี่ยทำงานอย่างนี้นะ นี่นะ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับมีฟิล์มเรือนไมล์อ่ะ มาดูฟิล์มเรือนไมล์ก่อนเลยฮะ นี่ผมยังไม่ได้ลอกนะฮะ นี่ฟิล์มเรือนไมล์ตัวนี้นะ อันนี้เป็นฟิล์มเรือนไมล์เป็นฟิล์มนะ ไม่ใช่สติ๊กเกอร์นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มามีกันส่ายล้อหลังนะฮะ ไปดูที่กันส่ายล้อหลังก่อนเลยนะ เดี๋ยวผมจะหมุนล้อหลังให้ดูแล้วกัน ผมจะปิดล้อหลังให้ดูนะ เป็นยังไงบ้างนี่นะ หลังจากที่ใส่ระบบกันส่ายเข้าไปเนี่ยล้อหลังช่วยได้เยอะเลย มาแล้วนี่มีอัปเกรดข้างหลังโช้คหลัง เป็นตัวนี้นะ YS นะครับ Backless นะ ตัว G Sport นะนี่มีตัว rebound นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวปรับ rebound แล้วก็อันนี้เป็นแข็งอ่อนนะ อันนี้ก็เป็น preload นะ แล้วก็มานี่ด้านขวาก็เหมือนกันนะ สวยเลยฮะ สวยงามนะครับ แต่นี่ option มาดูตรงนี้ก่อน มองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวสั่งส่องไปดูฝั่งนู้นแล้วกัน กันดีดตัวในนะ นี่เป็นงาน Kevlar 5D นะครับ นี่งานนี้ยี่ห้อนี้นะครับสวยๆ นี่แล้วกลับมาฝั่งนี้ มีเบาะครับ มีเบาะของแจ๊สนะทรงกลางนะครับสองตอนทรงกลางนะครับ นี่ฝั่งนี้มีอีกนิดนึงฮะ ฝั่งนี้มาเสริมนิดนึงครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นตีนเป็ดนะ ตัวรองเท้านะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว โอเคนะครับ คันนี้เนี่ยใช้งบประมาณไปประมาณ10,000 กว่าบาท ได้มาหล่อๆขนาดนี้เลย จัดทรงสวยๆประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมยกชิวให้ดูอีกนิดนึง นี่นะครับ หลายคนอยากดูเดี๋ยวไม่ได้ดูอีก อันนี้ยกสุดนะฮะ อันนี้เอาลงสุดนะครับ นี่แต่สเปคมาตรฐานจะอยู่ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ นี่นะครับ ประมาณนี้สวยๆนะครับ คันนี้หมดไป10,000 กว่าบาทนะครับ ใครสนใจสภาพนี้ก็เชิญได้แล้ว กันฝาก
Aí sim, hein, garoto.
Forza 350จากช่างแฟลต ยะลาไว้ด้วยนะครับ
Fodeu tudo, hein?
ขอบคุณมากครับผม
Ei,
สวัสดี ครับ
é o Júnior Santorini, tá ligado, né? Não me preocupo mais com nada, eu deixo tudo se ajeitar. Se o que é bom dura pouco, o mal não vai perpetuar. Mas avisa lá que o Santorini não voltou, pois só se for o filme e a volta de quem não foi, pô. Tô vivendo o momento, só vivendo o momento. Toca Júnior Santorini, o baile tá valendo. Tô vivendo o momento, só vivendo o momento. Toca Júnior Santorini, o